E o pintinho piu, e o pintinho piu. Lá em casa tinha uma galinha, lá em casa tinha uma galinha, e a galinha pó, e o pintinho piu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 .
มาเป็นตี้นี่เล่นยากไหมครับ
ยากครับผม ยาก ยาก
They're all going to pay, won't they, Naughty?
มาเป็นตีเล่นยาก
จริงๆครับ
ไม่รู้ผมก็ไม่รับปากเหมือนกัน อยู่ที่จังหวะเกม แอะ
ลงกี่โมงคืนนี้
ไม่รู้ นี่ ใช้ขวดเลยเหรอ ขวดหรือเข็ม ใช้เข็ม
วันนี้ไม่ไปตลาดอยู่ได้ยันเช้า
คนนี้ใช้เข็ม เอาหาย เอ้ย กูวางซะเลยเล่นอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนั้นแหละ เล่นยากปะล่ะดูเอา ได้ได้ตามมาแล้ว ตามมาบอก
ผมว่าด่านเข้ากับตัวอยู่นะ
ไม่เข้าหรอกด่านนี้เล่นยากจะตาย มันเข้าไม่ได้ โอ้โหปั่นไวซะด้วย
คิดว่ารอดสี่คนไหมตานี้
ไม่มั่นใจครับ ตอบไม่ได้ ตอบไม่ได้ ไม่มั่นใจแล้วก็ตอบไม่ได้ด้วย
แอปเปิ้ลม่วงช่างไรอา
เหยียบแล้วจะล้มครับ ถ้าแก้แถบแล้วจะล้ม มันเฟิงปิ่นสี่คนเลยนี่หว่า
เดือนนี้เล่นยังครับ
ยังยัง
อย่างน้อยได้สักสองตัว เดือนนี้ช่วยครับพี่
ได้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  คนนี้ใช่ไหมฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แผนสลับตัวไม่ได้ผลหรอกนะมับ เอาเฮีย ถูกด้วย <laughs> เฮียสลับตัวใช่ด้วย ใช่ด้วยมันใช่ด้วย มันคนละเฟิงหมิ่นกัน คนละเฟิงคนละเฟิง คนละเฟิงกัน ตัวนี้ มีมือถือ ยังไม่เสร็จ ยังก่อนยังก่อน
ตุย เก็บสี่เฉย
ยังอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งดีใจ มีลูกเอง ถึงว่าวิ่งล่อออกไป อย่าเพิ่งดีใจ อย่าเพิ่งดีใจไป อย่าเพิ่งดีใจไป
ที่มาของสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร
ใช่ เสือพวกนี้มันร้ายครับ อันตราย ไงเราตัวสุดท้ายแล้ว ปาฏิหาริย์ก็ไม่มีแล้ว นายก็แบกสาวไม่สำเร็จอีกแล้วนะเมื่อเจอฉันน่ะ นายก็แบกสาวไม่สำเร็จอีกแล้ว เจอฉันน่ะนะ
ยังไงเกเกสี่
ไอ้หนุ่ม ไม่รอดนะ เกือบจะรอดสี่เลยซ้ำเนี่ย เจอแผนสลับตัว เอาซะงงเลย เฮ้ย โอ้โห ติด นายก็แบกสาวไม่สำเร็จอีกแล้วนะ <laughs> เกือบไปเกือบไป ดีนะติดซ้ำก่อนนะ สาวไม่ประทับใจ